สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลเมืองทีนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ การแข่งขันฟุตบอลอบต.เมืองทีครับนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ วันนี้เราได้รับเชิญจากนายกพี่จุ๋มนะครับ เป็นรุ่นพี่ของผมเองเนี่ยได้เชิญทีม กุดหวายฟุตบอลอคาเดมี่นะครับ มาร่วมเป็นฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ เป็นฟุตบอลกระชับมิตรกับทีมสวนป่าอะคาเดมี่นะครับเนี่ยครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ตอนนี้ 11 โมงตรงแดดใช้ได้เลยนะครับ น้องๆเราก็ออกมาวอร์มนะครับ ยืดเส้นยืดสาย ส่วนน้องๆทางสวนป่าก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ครั้งนี้เป็นฟุตบอล 11 คน ครั้งแรกของเด็กๆของพวกเรานะครับ ตัวเด็กๆบอกตื่นเต้นมาก ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองทีนะครับ ที่ให้เกียรติพวกเรากุดหวายฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับ มาเปิดประสบการณ์และก็เปิดพื้นที่ให้กับเด็กๆนะครับแล้วดูว่าโดนยังไงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันเชิญครับ
เดี๋ยวคู่นี้ผมบรรยายต่อ เดี๋ยวคู่ต่อไป2 คู่หลังครับให้ท่าน
เขียนไปเลยเจมส์เขียนไปเลยเขียนไปเลย
แล้วก็อาปัน กองหน้าฝั่งซ้ายแก๊ป ฝั่งขวา พี่แมว
คนนะคะ ในวันนี้นะคะที่เราจะได้มาร่วมเนาะแสดงพลังนะที่เราได้ฟิตซ้อมนะคะ แล้วก็
เอาไปทำไมอีกพอแล้ว เอาคืนด้วยนะเดี๋ยวหาย
ดังๆดังๆดังๆมันไม่มีแรง เวลาไปเล่นมันจะไม่มีแรง เวลาเรียก
มือตัวอย่างตู้เด้อ
ครูเขา
การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดเมืองทีเกมครั้งที่ 22 ขอนำท่านผู้ชมพบกับการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างสวนป่าคาเดมี่พบกับกุดหวาย FC
นะครับ มือแฮร์รี่วันทูทีมุยปีใบบุญปราบทีตัวอัปปอง
อะไรนะ โอเค ที่มีโอกาสได้แสดงฝีเท้าแล้ว นำที่เราได้ฝึกซ้อมกันมา มาโชว์ในสนามจริง ใจไหม
นี่ครับมาดูทางด้านสวนป่า ชุดนี้ครับ ชุดใหม่นะนี่ครับขึ้นมาตั้งแต่รุ่นพี่ ยังไม่ถึง12 ปีเต็มนะ11 ปีกว่าๆส่วนกุดหวายวันนี้ครับแม่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยขอบคุณทีมงานโค้ชของทางด้านกุดหวายครับที่ร่วมสนุกกับพวกเรา นะครับเมืองทีเกมครั้งที่ 22 มาลุย
เล่นก็ได้นะเธอ
โยกพยายามตัดเพื่อนหน่อย เวลาเขาหลุดมาเราวิ่งออกมาตัดเลยก็ได้
เมื่อกี้ไม่คุยกันเลย กลางสองคน ตอนนี้เกมกับนโมปัน เกมกับนโมอย่าออกข้างเยอะ พยายามรักษาตำแหน่งตรงกลางเพราะถ้าออกข้างเยอะถ้าบอลมาตรงกลางกว่าจะวิ่งมามันใช้เวลานาน มันจะเสียพลังงานของเราเข้าใจไหมปัน
หนูเข้ามาดิ ไป
เอา ครึ่งสุดท้ายแล้วครึ่งสุดท้ายแล้วเต็มที่ สู้ไหมเนี่ย สู้ อะไรนะ โอเคเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุก มีโอกาสได้แสดงฝีเท้าแล้วทำให้เต็มที่ ถ้าพลาดไม่ต้องว่ากันให้กำลังใจกันเข้าใจไหม เอา1 2 3
ครับตอนนี้อยู่กับพี่นายกจุ๋มนะครับ
สุดท้าย
ก็เดี๋ยวถามพี่จุ๋มนะครับวันนี้ต้อง
ขอตัวแทนของ
ขอบคุณพี่จุ๋มมากๆที่ชวนเรามา
ฝ่ายปกครองขวาวด้วยครับลงตำแหน่งให้ด้วยครับ
ชวนพวกเรากุดหวายมาครับเดี๋ยวพูดทางนี้แหละครับ
ต้องกดไหม
ไม่ต้องกดพี่เดี๋ยวพี่ช่วยพูดอะไรให้กำลังใจเด็กๆน้องๆหน่อยครับว่าเ
เมียนมาเลย
ได้
ขามีโอกาสมาเป็นพื้นที่แสดงความสามารถอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจนะคะที่ได้ร่วมต้อนรับนะคะน้องๆนะคะทีม
ใหญ่กระโมกไปเห
กุดหวาย FC นะคะน้องกุ้งแล้วก็ทีมงานนะคะทุกท่านนะคะก็ยินดีนะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่เด็กๆนะคะให้ความสำคัญนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่นะคะคอยสนับสนุนนะคะเป็น
เข้าใจแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
แรงใจนะคะเป็นพลังนะคะแล้วก็
เรียบร้อยแล้วครับ โฆษกผมไม่เข้าใจผมอธิบายแล้วล่ะ
ให้น้องๆนะคะได้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็มีวินัยนะคะใช้
<laughs> นอยหน้าปกครองเมืองที
กีฬานะคะในส่วนของการสร้างนะคะคุณภาพชีวิตนะคะก็นายกจุ๋มนะคะก็ยินดีนะคะถ้ามีโอกาสนะคะก็
เจ้าถิ่น โอ้เอา ลงไปแล้วเนี่ย
ให้น้องๆนะคะได้มาเล่นกีฬานะคะ
ท่านผู้ใหญ่บริหารตุลกรรมเมสซี่ของเมืองที
สร้างสุขภาพนะคะให้แข็งแรงนะคะทางเมืองทีก็ยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องกุ้งด้วยนะคะไว้มีโอกาสมาพบกันใหม่นะคะ
หมายเลข 4
ขอบคุณมากครับคุณพี่จุ๋มครับขอบคุณมากครับพี่สนุกมากเลยพี่ถ้ามีโอกาสมานะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กๆน่าจะมีความสุข
จับตาดูหมายเลข4พฤหัสบดีครับหมายเลข 5 พี่ชัยสมัครสมาน
เดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวผมอาจจะพาน้องไปนู่นแล้วขอตัวกลับเลย
โดนัทจนหมดจบรายการเลยมาโน
ไปทานข้าวข้างหลังก่อนเขาเตรียมไว้แล้ว
มีอ๋อมีข้าวใช่ไหมพี่
เลยผู้ใหญ่เอ้ย
โอเคครับ
ไปกินน้ำกินขนมนะคะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
บรสนีโน่
เดี๋ยวมาให้น้อง
ครับ
ทางไอ้ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพอ่ะเขาจะเอา
จับตาดูหมายเลข19ของ
เขา
ปกครองเมืองที
จะเอาข้าวกล่องมาให้
มันคุยโคนี่มันคุยตราเด้อ
เขาบอกเขาเตรียมไว้ให้แล้วพี่เราจะเอาไปกินเหรอ
รอย
พี่เขาบอกเตรียมข้างหลัง
อาลีอาลานะระวังไอ้
ครับพี่
น้องๆทานข้าวที่ไหนกันเลยไปโรงอาหารไหมไปทานข้าวที่โรงอาหาร
ได้ครับมีที่นั่งใช่ไหมครับได้ครับดีเลยครับ
มีค่ะ
ปกครองเมืองทีนี่กองเชียร์เพียบ
อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาเด็กๆไป
หลังค่ะเชิญด้านหลังค่ะ
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ครับ
แล้วก็มีซื้อลูกชิ้นมาให้ด้วย
ครับ
ชุดค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปไหนกันไม่รู้นะน้องๆ
โค้ชน่าจะพาไป ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลการแข่งขันเป็นกุดหวายฟุตบอลอคาเดมี่นะครับ เอาชนะสวนป่าอะคาเดมี่ไป1-0นะครับ เรื่องของผลการแข่งขันมันอาจจะเป็นแค่ปลายทางนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ พื้นที่ให้น้องๆได้แสดงความสามารถนะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ผมกุ้งริมเส้นบอลไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนายกจุ๋มและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบล เมืองทีนะครับ ที่ให้โอกาสกับเด็กๆพวกเราได้มาแสดงความสามารถนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสยังไง กลับมาอีกแน่นอนครับ ถ้าพี่จุ๋มชวนเราพวกเราก็จะมาครับ เจอกันครับ
ว่าโอเคไหมพี่ ว่าโอเค ก็